อาตมาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่ป่าช้าบ้านทุ่งโฮ ก็จะให้ดูบริเวณเตานะโยม ขี้เกียจเปิดเตาเยอะ ก็จะปิดลำบาก ปิดยากเรื่อง จะให้ดูบริเวณนะโยม ง่ายดี <coughs> เป็นป่าช้าที่ก็เป็นสร้างเพิ่งมาใหม่ เพราะงวดก่อนที่มาเนี่ยก็คือมันจะไม่ใหม่นะ คือมันเป็นสูงกว่านี้ แล้วก็จะให้ดูบริเวณรอบๆ ร้ายๆ ของป่าช้าแต่ละที่ให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะโยม อึ๊บ โอ้โห มีกระดูกกระเถ้าข้างใน วันนี้อาตมาจะไม่ขอเข้าไปข้างในนะ เพราะว่าหนึ่ง ไม่ค่อยจะเวิร์กเท่าไหร่ อาจจะมีงู มีเง่า มีเงี้ยอะไร ก็เลย <coughs> โดยสัมพันธ์ คือมันเป็นลางสังหรณ์นะ เอาง่ายดี เพราะว่าที่ไหนที่มันมีน้ำท่วมเนี่ย ส่วนมากงูจะอยู่ข้างใน ในเตานี่แหละ เอาง่ายดี วันนี้ก็เลยถ่ายทำก็อย่างที่โยมได้เห็นกัน พระอาจารย์ก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละ ก็จะให้ดูบริเวณ สมัยก่อนตรงนี้ไม่มี คล้ายๆ กับที่เก็บของและเป็นห้องน้ำพระด้วย ก็เป็นป่าช้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหมู่บ้าน ก็จะให้ดูบริเวณนะ วันนี้พระอาจารย์ก็เสียงแหบ เสียงแหบหน่อย ก็รู้สึกหน่อยแหละ เอาง่ายดี ก็วันนี้ก็จะจบการถ่ายทำเพียงแค่นี้ ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อ บ๊ายบายจ้ะ